ครับขณะนี้ สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านได้จาริกธุดงค์นะครับมุ่งหน้าต่อนะครับ หลังจากที่ท่านพักเท้าช่วงเที่ยงนะครับญาติธรรมทุกคนทุกท่าน นะครับ ครับตอนนี้ท่านก็ โปรดญาติโปรดโยมนะครับโปรดพี่น้องของเรานะครับเนาะตอนนี้เกือบจะถึง ซุ้มประตูแล้วนะครับเนาะประตูหน้าวัด วัดลางเข้นะครับ ครับวัดลางเข้
วางเลยครับวางเลยครับระวังเลยครับเอาพวงมาลัยกลับบ้านนะ ถวายพระที่บ้านนะพวงมาลัยน้ำแบ่งแบ่งไปเป็นน้ำ น้ำมนต์ได้เลย
เปิดเปิดหมวกเปิดหมวกให้เด็กด้วยพี่เอาเอาหมวกเออเอาผ้าออกก่อน อ่าสาธุครับผม
สาธุค่ะยกให้ไป
นะครับวัดลางเข้จะมีรูปจระเข้ตัวใหญ่นะครับ ออยู่ด้านบนนี้นะครับบนซุ้มประตูนะครับ
อะไรเก็บดูชาต่อได้เลยแม่น้ำจะแบ่ง
สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ
เอามือแตะครับมือแตะ
ครับตอนนี้หลวงตาก็ธุดงค์ออกจากซุ้มประตูวัด ลางเข้แล้วนะครับ ยกมือพนมนะครับผมยกยกของที่ของที่นำมาถวายยกไว้นะครับ <laughs> ที่วางไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวมีข้างหลังมารับให้ส่วนพวงมาลัยนำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยครับ
วางไว้เลยนะจ๊ะ จับของถวายครับจับแท่งน้ำครับ
สาธุสาธุครับ
อ้าวป้ายได้แล้ว ตามต่อ
นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านลางขี้นะครับ ตำบลบ้านลางขี้นะครับฝั่งซ้ายนี่ครับเนี่ย
วางกุญแจลงครับ จับแท่งน้ำครับจับแท่งน้ำครับ จับไว้ครับ วางโทรศัพท์ลงครับวางโทรศัพท์ คนท้องคนท้อง
ตำบลรางเข้นะครับ
คนท้องคนท้อง
คนท้องหนึ่งท่าน รอก่อนนะพี่เด้อส่วนพวงมาลัยนำไปบูชาพระที่บ้านได้เลยนะพี่นะ นะครับ ยกน้ำด้วยพี่ ครับ อ่ะจับของถวายก่อนครับผม นี่รถจอดไปใส่ รถจอดข้างหน้าป่ะอ๋อ สาธุครับผม จับน้ำถวายก่อนนะครับ สาธุ บรรยากาศช่วงบ่ายนี้ร้อนมากเลยนะครับ หลวงตาท่านมองดูหลวงตาท่านบอกว่าร่มไม้ เย็นนะครับเย็นครับฝั่งนี้ ท่านบอก สาธุครับผม
วางเลยครับเสร็จแล้ววางเลยครับเดี๋ยวมีคนมาเก็บครับเสร็จแล้ววาง
สาธุครับผม
วางเลยครับวางได้เลยครับเอาไปพวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้าน
สาธุครับผม สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปรอที่แม่สายอีกนะคะ
ครับสาธุบุญนะครับพี่เด้อพวงมาลัยเก็บไว้นะพี่นะ นะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับเนาะ สาธุครับผม
วางนะครับวาง
สาธุ ยืดตัวตรงๆครับ
ยกหัว
ไม่จำเป็นต้องก้มนะครับเด้อ
เชิดคอเชิดคอเชิดคออย่าให้หลวงตาก้มมาก เชิดคอเชิดคอ
สาธุครับผม
นั่น ป๊อกเลยนั่นป๊อกพี่ต้าป๊อกไปเลย
วางเลยวางเลยถวายแล้ววางเลยครับ
สาธุสาธุ ด่านมะขามเตี้ย เก้ากิโลนะครับกาญจนบุรีสามสิบเจ็ดกิโล
วางเลยวางเลยครับ
ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยเด้อ ยกน้ำขึ้นครับ สาธุสาธุ
ถ้าไม่รับปัจจัยนะครับเก็บนะครับ เก็บเลยครับปัจจัยโทรศัพท์เก็บเลยครับ
วางโทรศัพท์ด้วยพี่วางโทรศัพท์ลงพนมมือ อ่าพนมมือครับสาธุครับผม
จับแป้งน้ำนะครับจับของถวายนะครับนายกขับยกไม่ได้จับเอานะครับจับเอานะครับจับของถวายนะครับจับเอานะครับ
สาธุสาธุครับผม จับน้ำยกน้ำด้วยพี่สาธุครับผม
วางออกจากมือนะครับ
พวงมาลัยกลับบ้านพวงมาลัยกลับบ้านเลย
สาธุสาธุครับผมนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ช่วงบ่าย อ่า หลวงตาให้พรด้วยนะครับ
เราได้งงอยู่
บังบังรถหลวงตาบังมุมรถ วางโทรศัพท์ลงนะครับ
ครับก็
ของถวายขึ้นนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
กระเป๋าเงินไปข้างล่างพี่กระเป๋าเงินไปข้างล่างครับ